สำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์กันก่อนนะครับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับดวงประจำวัน พุธนี้นะครับถือว่าเรื่องการงานเนี่ยมีเรื่องให้ต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับประกอบการการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นได้นะครับมันจะเป็นเรื่องของมีปัญหาการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นหรือว่ามีสิ่งที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในส่วนของการค้าธุรกิจนะครับก็อาจจะยังมีสิ่งที่ยังต้องอดทนรอคอยแล้วก็มีความไม่ราบรื่นเข้ามานะครับวันนี้จึงเป็นวันที่คนวันจันทร์ต้องใช้ความอดทนกันเยอะๆครับในการทำงานทุกๆประเภทเลย เรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับไม่ว่าจะทำงานด้านไหนสาขาอาชีพใดเนี่ยนะครับให้พยายามดูแลบริหารจัดการการเงินให้ดีแล้วก็เรื่องของการประหยัดการอดออมด้วยนะครับต้องให้ความสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนวันจันทร์ สำหรับด้านความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นแต่ว่ามีเพื่อนคุยมีเพื่อนปรึกษาหารือมีเพื่อนที่ดีนะครับจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัวคนรอบข้างคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนะครับก็ถือว่ามีเรื่องที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำกันนะครับมีการส่งเสริมกันบางอย่างบางประการแล้วก็จะทำให้มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมั่นคงต่อไปนะครับมาต่อกันที่คนวันอังคารครับ ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับการงานประสบความสำเร็จดีครับสิ่งที่คิดสิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้ทั้งงานประจำงานในองค์กรและการค้าธุรกิจไปได้อย่างที่หวังครับเรื่องของการเงินนะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ แต่ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยวางแผนเท่าที่ควรนะประมาณว่ามีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรมากครับเอาตามความสุขความสบายใจส่วนตนนะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไป นานๆเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบย้อนหลังได้เรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่ดวงมีเสน่ห์นะครับมีคนสนอกสนใจนะครับแล้วก็ตัวเราอาจจะไปตกหลุมรักหรือไปชอบใครก็ได้นะครับซึ่งอาจจะมีการผูกมิตรใหม่มีเพื่อนใหม่เข้ามาครับส่วนคนที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกันแล้วก็เวลาให้กันกับความหึงหวงด้วยนะครับจะมีสองประการก็คือ อาจจะมีเวลาให้กันน้อยหรือว่ามีเรื่องหึงหวงบางอย่างเข้ามานะครับ มาที่วันถัดมาครับคือวันพุธ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับดวงการงานค่อนข้างราบรื่นดีจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะครับในที่ทำงานงานเชิงบริการงานเชิง support งานเชิงติดต่อสื่อสารไปได้ดีนะครับในเชิงการค้าธุรกิจหาลูกค้าก็เช่นกันครับถือว่า จะได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ด้านการเงินนะครับจะต้องหมุนเงินค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับหรือว่ามีความคิดเกี่ยวกับเรื่องการหมุนเงินค่อนข้างยุ่งสับสนวุ่นวายทีเดียวเมื่อมีความยุ่งสับสนวุ่นวายก็ต้องระวังเรื่องของความผิดพลาดเกี่ยวกับด้านการเงินและเอกสารด้านการเงินด้วยครับ ด้านความรักยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับทั้งคนที่ยังโสดและคนที่ไม่ได้โสดอาจจะไม่สมหวังไม่ได้ดั่งใจที่เรามุ่งหวังไม่ได้ดั่งใจที่เราต้องการนะครับในวันพุธนี้ มาต่อที่วันถัดมาครับคือวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับดวงการงานค่อนข้างราบรื่นดีมีโชคช่วยเข้ามาครับจะคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับทั้งงานในองค์กรและการค้าธุรกิจส่วนตัวเรื่องของการเงินมีความมั่นคงนะครับมีการบริหารจัดการการเงินที่ดีแล้วก็สามารถที่จะวางแผนเก็บออมได้เลยครับวันนี้ เรื่องของความรักนะครับค่อนข้างสุขสมหวังเลยทีเดียวกับคนวันพฤหัสครับ มีความสุขนะครับไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดก็ตามเนี่ยสิ่งที่เรา รักสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังเอาไว้เนี่ยนะครับมันมักจะได้ตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องความรักครับรักใครชอบใครอย่าลืมแสดงออกอย่าลืมแสดงความรู้สึกของเราให้เขาได้รับรู้ด้วยนะครับ มาที่วันถัดมาครับคือวันศุกร์ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับมีความเครียดด้านการงานพอสมควรครับอาจจะมีเรื่องกดดันบางอย่างหรือเรื่องที่เร่งรัดบีบคั้นกันมานิดนึงให้เราต้องแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงทีนะครับวันนี้จะเหนื่อยสิ่งต้องระวังเพิ่มเติมครับก็คือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเจ้านายหรือเรากับลูกค้าเรากับผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้ต้องระมัดระวังให้ดีครับทั้งคนที่ทำงานในองค์กรและธุรกิจส่วนตัวนะครับเรื่องการเงินนะครับยังถือว่ายัง ขึ้นขึ้นลงลงยังไม่แน่ไม่นอนนะครับเช่นถ้าเกิดจะไปคาดหวังรายรับอะไรบางอย่างเนี่ยก็อย่าเพิ่งมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับก็คือต้องเผื่อแผนสำรองไว้ด้วยในกรณีที่มันไม่เป็นตามที่เราคาดหวังครับเพราะว่ามันมีความผันผวนอยู่เหมือนกันในด้านการเงิน ด้านความรักคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่ค่อยมานะครับวันนี้ก็ต้องรอไปก่อนแต่เรื่องของคนที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนการทะเลาะเบาะแว้งรวมถึงเรื่องคำพูดด้วยครับ มากันที่วันถัดมาครับ วันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับการงานโดดเด่นนะครับการที่จะไปพูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสารกับใครเนี่ยจะราบรื่นแล้วก็จะประสบความสำเร็จครับทั้งเรื่องของการค้าและธุรกิจด้วยนะครับก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับหรือว่ามีกลุ่มลูกค้าเข้ามามีการแนะนำบอกต่อการปากต่อปากเป็นต้น เรื่องของการเงินมีการดูแลการบริหารจัดการการเงินที่ดีและลงตัวนะครับอาจจะมีโชคลาภหรือมีลาภผลจากสิ่งเก่าๆที่เราเคยได้สร้างสมเอาไว้แล้วนะครับ อีกเรื่องนึงคือใครวางแผนจะเก็บเงินจะเก็บออมวันนี้เป็นจังหวะที่ดีจังหวะหนึ่งเลยครับ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่นะครับต้องระวังไปรักชอบคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วให้ระวังเรื่องมือที่สามการหึงหวงการทะเลาะเบาะแว้งกันครับ มากันที่วันสุดท้ายของเราก็คือวัน อาทิตย์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับมีความยุ่งยากมีความสับสนมีความวุ่นวายเรื่องงานนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นใจไปตามที่เราต้องการนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ ไป เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับหรือว่าไปช่วยเหลืองานคนอื่นมากจนเกินไปจนตัวเองเดือดร้อนนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังในเชิงธุรกิจการค้าก็เช่นกันอย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครมากหรือว่าอย่าให้เครดิตสินเชื่อกับใครมากจนเกินไปครับเรื่องการเงินการใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีนะครับการเงินส่วนตัวมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้กังวลเกี่ยวกับเรื่องรายจ่ายที่มากเกินหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินเสียทองได้ในวันนี้ครับยังไงก็ต้อง อยู่ในความไม่ประมาทนะครับทั้งเรื่องของทรัพย์สินต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพตัวเราด้วย ด้านของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะฮะรักใครชอบใครให้กล้าๆเข้าไปคุยกล้าๆเข้าไปติดต่อครับอาจจะได้สิ่งดีๆกลับเข้ามาหรือว่าอาจจะพบเจอกันในเรื่องของการทำงานร่วมกันการติดต่อการค้าด้วยนะครับคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับเรื่องของการทำมาหากินร่วมกันจะค่อนข้างโดดเด่นนะครับการปรึกษางานกันการคุยงาน ร่วมกันเนี่ยไปได้ดีเลยทีเดียวครับ